ภายในวิญญาณธาตุนั้น มีสิ่งหนึ่งที่อาศัยอยู่ซ่อนอยู่ในวิญญาณธาตุสิ่งนั้นก็เรียกว่า จิต นั่นเอง จิตที่ เราสำคัญผิดว่า ความคิดเป็นจิต หรือว่า รู้เป็นจิตนั้น จึงไม่ใช่เลย นั้นรู้นั้นตามหลักก็คือ รู้นั่นก็คือธาตุรู้ คิดก็คือสังขาร ละขันธ์ การปรุงแต่งเรียกว่าสังขารละขันธ์ ลำพังธาตุรู้ลำพังจิตนั้น จะปรุงแต่งไม่ได้เลย หากไม่อาศัยรูป ดังนั้นการปรุงแต่งจะมีไม่ได้เลย หากไม่มีเวทนา การปรุงแต่งนั้นจะมีไม่ได้เลยหากไม่มีสัญญา สัญญาก็จะมีไม่ได้ หากไม่มีเวทนา เวทนาก็จะมีไม่ได้ หากไม่มีผัสสะ ผัสสะจะมีไม่ได้ หากไม่มีอายตนะภายในไม่มีอายตนะภายนอก อายตนะภายในภายนอกจะมีไม่ได้หากไม่มีธาตุทั้งสี่ ดังนั้นอายตนะภายในภายนอกมันเรื่องของธาตุทั้งสี่ ซึ่งมาจากอากาศธาตุ มาจากความว่างเปล่า สองสิ่งนี้ คือเรื่องของโลกทั้งสิ้น เป็นสิ่งที่ถูกรู้ และเป็นผู้เข้าไปรับรู้ อันให้พวกเรานะ่ะมาเรียนรู้กันใหม่ว่า สิ่งที่เราไปบัญญัติผิดๆกันว่า คิดเป็นจิตรู้เป็นจิตนั้น มันจึงไม่ใช่ตมาที่กล่าวมาทั้งสิ้นเลย หากเราเข้าใจ คิดว่ารู้เป็นจิตคิดเป็นจิตแล้ว แล้วอาการที่รู้น่ะมันต้องดับ และผู้ไปรับรู้มันต้องดับอาการที่คิดมันต้องดับ แล้วไปบอกว่าจิตดับ หากว่าจิตดับ แล้วใครล่ะ ที่ไปตกนรก ถ้าจิตดับมันก็ต้องสลายหรือสูญไปสิ ดังนั้นจิตไม่ได้สลายจิตไม่ได้สูญ จิต ที่ไปตกนรกจิตที่มาเป็นมนุษย์จิตที่ไปสวรรค์ จิตที่ไปเป็นพรหมโลกและจิตที่ไปนิพพานนั้น จึงต่างกัน จิตที่ไปนรกมาเป็นมนุษย์ไปสวรรค์ไปพรหมนั้นเป็นจิตดั้งเดิม เป็นจิตดั้งเดิมเป็นจิตที่มีอวิชชาครอบงำ จิตดั้งเดิมนั้นเป็นจิตที่มีวิญญาณ หุ้มห่ออยู่เรียกว่าจิตดั้งเดิม ดังนั้นจิตที่จะไปนิพพานนั้นจึงเป็นจิตเพียวๆเป็นจิตที่มีวิญญาณหุ้มห่ออยู่แต่ก็ยังเป็นจิตอยู่ ดังนั้นสามแดนโลกธาตุนั้นก็มีแต่จิตเดิมเท่านั้นแหละ ไปเกิด การที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเราก็มาแค่จิตเดิม เราตายจากมนุษย์ไปก็ไปแค่จิตเดิม เพราะความที่เราไม่รู้ จิตภายในแท้ๆนั้นคือจิตนั้นที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นจิตที่มาจากความว่างเปล่า เป็นจิตที่มีอาการ เป็นจิตที่มีสภาวะเป็นจิตที่ไม่มีกิริยา ไม่ได้มีอาการ นั้น เราต้องมาเรียนรู้อาการมาเรียนรู้กิริยาทั้งหมดที่มีอาการทั้งหมดที่เราใส่ทั้งหมดนั้น มันเป็นเพียงภายนอกของจิต และไม่ใช่ของวิญญาณด้วย ไม่ใช่ของธาตุรู้ด้วย นั้นจึงห่างไกลมากหากจะพูดเรื่องจิต เพียงแค่เราพูดถึงรู้แล้วว่ารู้เป็นจิตนั้นก็ยังไม่เข้าถึงจิต เพราะรู้นั้นที่เราพูดถึงก็คือธาตุรู้ หรือเรียกว่าวิญญาณธาตุที่ลงมาเกิดจากพรหมโลกที่กล่าวมานั่นเอง ยังไม่สามารถจะเข้าถึงจิตได้ สิ่งที่เราพูดกันว่าคิดเป็นจิต สิ่งนั้นก็คือสังขารขันธ์ ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะอาศัย สัญญา เป็นเหตุจึงมีความคิดเป็นปัจจัย ดังนั้นการที่เราจะเข้าถึงจิตที่ว่านั้น ต้องทำอย่างไร ต้องเข้าไปเรียนรู้สิ่งที่ เรามาใส่ทั้งสิ้นก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือ ผู้รู้ และสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รับรู้กับผู้รู้นั้นก็คืออาการเดียวกันอาการรับรู้อาการของผู้รู้ สิ่งที่ถูกรู้ คืออะไร ที่เรารู้ได้ทั้งหมดนั่นก็สิ่งที่ถูกรู้เรารู้อะไรได้ล่ะ เรารู้กายเรารู้ธาตุสี่เรารู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง เรารู้สุขรู้ทุกข์เรารู้เวทนาทางใจทางกาย เรารู้สัญญา เรารู้สังขารเรารู้วิญญาณสิ่งนั้นเรียกว่าถูกรู้ทั้งหมดและเราเอาอะไรไปรู้ ก็เอาอาการรับรู้ทั้งสิ้น อาการรับรู้รับรู้ทางไหนล่ะรับรู้ทางตาอาการรับรู้รับรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย โดยมันมีมโนวิญญาณ เป็นตัวเชื่อม มโนวิญญาณนั้นมาเชื่อมรูปคือกายจึงได้มีอาการรับรู้เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกาย และรับรู้อะไรก็รับรู้รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคือความรู้สึกทางใจความรู้สึกทางใจนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยข้อมูล ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกทางกายก่อน และจึงได้สะสม จำความรู้สึกทางใจนั้นไว้ได้เรียกว่าธรรมารมณ์ ดังนั้นธรรมารมณ์ ก็เป็นสิ่งที่ธาตุรู้มาอาศัย คือวิญญาณธาตุ นั้นเราต้องมาแยกออกว่าธรรมารมณ์กับธาตุรู้นั้นคนละส่วนกัน ภาษาที่เกิดขึ้นทางกายกับธาตุรู้คนละส่วนกัน เวทนาที่เกิดขึ้นทางใจ ก็คนละส่วนกัน ภาษาที่เกิดขึ้นทางหูทางจมูกทางลิ้นก็คนละส่วนกัน และสิ่งที่ถูกรู้ ก็คืออาการที่ภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงก็คนละส่วนกัน เมื่อเราแยกเป็นสามส่วนแล้วก็คือธาตุรู้หนึ่ง กายหนึ่ง กับสิ่งที่ถูกรู้หนึ่ง ธาตุรู้ คือวิญญาณธาตุ กาย ก็คือฐาน เป็นที่ตั้งของวิญญาณธาตุ ที่มาจุติคือเกิด เพราะกายเป็นที่ตั้งของการเกิดแห่งวิญญาณธาตุ จึงเป็นฐานของกาย ที่มีการรับรู้ที่กาย เมื่อฐานของกายนี้เสื่อมลง อาการรับรู้ทางกายก็เสื่อม สิ่งที่ถูกรู้ ยังไม่เสื่อมแต่ไม่สามารถจะรับรู้ได้ พอร่างกายนี้ดับ อาการรับรู้ทางกายดับสิ้นแต่สิ่งที่ถูกรู้ภายนอก ยังไม่ดับยังคงเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม แล้ว อะไรล่ะที่เรียกว่าของเรา ก็กายนี้ต้องดับผู้ไปรับรู้อาการก็ต้องดับและสิ่งถูกรู้ก็ต้องดับ แล้วอะไรล่ะที่เรียกว่าเรา มีส่วนไหนบ้างที่เรียกว่าเรา ธาตุสี่เป็นของใคร ธาตุสี่เป็นของธรรมชาติ ซึ่งมาจาก อากาศธาตุ ธาตุรู้ ก็เพียงธรรมชาติซึ่งมาจากความว่างเปล่า แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ธาตุรู้ทางนั้นสิ่งนี้ที่มันปกปิดมาอย่างยาวนานซึ่งเราไม่เคยรับรู้มาก่อน ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนว่า ภายในรู้บางๆนั้นน่ะ มันมีจิตซ่อนอยู่ในรู้บางๆเหมือนเยื่อบางๆหุ้มห่อดวงจิตไว้ เพียงแค่รู้บางๆนั่นเอง ที่เราไม่สามารถจะมองเห็นจิตที่ซ่อนอยู่รู้บางๆนั้น เพราะความเป็นรู้บางๆ แต่เราก็ไม่สามารถจะกระเทาะเอารูปบางออกไปได้ เพราะมันมองไม่เห็นอะไรเลย ทั้งๆที่มีจิตอยู่ในรูปบางๆ เปรียบเสมือนแผ่นกระจกใสๆเรามองไปที่กระจกเราก็มองเห็นทะลุกระจกไป ว่ากระจกมันใส หากเราเดินไปที่กระจกใกล้ๆแล้วมองดีๆที่กระจกนั้น มันไม่ได้ใส มันมีเรา อยู่ในเงากระจกนั่นเอง แต่เรากลับมองไม่เห็นเงาอยู่ในเงากระจก แต่มองผ่านกระจกไป เรากลับไม่มองเห็นจิตในรู้แต่เราก็มองผ่านรู้ไป แล้วก็ไปสำคัญว่ารู้นั่นน่ะเป็นจิต รู้นั่นเป็นเรา ดังนั้นการปฏิบัติเพื่อจะทำให้เรานั้นคลายความยึดมั่นถือมั่นได้เราก็ต้องมาทำลาย สิ่งที่เรามาอาศัยก็คือทำลายความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือเป็นฐานของผู้รู้และเป็นฐานของผู้รับรู้ เป็นฐานของสิ่งที่ถูกรู้ทั้งสิ้นสองอาการนี้ คือธรรมชาติ ที่ต้องแตกดับตายไปในสุด เพราะว่าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา อะไรเล่าที่เป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตาก็คือรูปนั่นเองที่เราพากันท่องว่ารูปนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา วิญญาณ คือธาตุรู้นั่นนะมาอาศัยอะไรมาอาศัยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของขันธ์ห้า อันนี้หากเราแยกธาตุรู้หมดต่างหากแล้วเอาธาตุรู้น่ะมาเรียนรู้อาการของสิ่งที่เรามาอาศัยก็คือมีผู้รับรู้น่ะไปเรียนรู้อาการ จนสุดท้ายธาตุรู้นั้นทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่อทุกอาการได้ไม่มีความหน่วงเหนี่ยวต่ออาการของผู้รับรู้ ไม่มีความหน่วงเหนี่ยวต่ออาการของสิ่งที่รู้หมดสิ้นแล้วธาตุรู้ก็จะอิสระจากอาการนั้น เพราะธาตุรู้นั้นหลุดพ้นจากอาการแล้วจึงไม่มีความหน่วงเหนี่ยวต่ออาการเมื่อธาตุรู้หลุดพ้นต่ออาการนั้นแล้วรู้นั้นจะหลุดลอยจากอาการ เพราะการฝึกรู้ซื่อๆตามแนวทางที่อาตมาอธิบายมาอย่างยาวนานแล้ว ธาตุรู้ที่มันไม่มีอะไรหน่วงเหนี่ยวต่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ว ในที่สุดมันก็จะสลายตัวมันเองไอ้รู้บางๆมันก็จะสลายตัวมันเองไอ้จิตที่ซ่อนตัวอยู่รู้ก็คือพลังงานซึ่งมาจากความว่างเปล่า ก็จะเล็ดลอดหลุดลอยออกมาจากธาตุรู้เองสุดท้ายรู้ไม่ต้องการแล้ว มันก็จะสลายตัวมันเอง คืนไปสู่ความว่างเปล่า ไปสู่อากาศธาตุ ธาตุสี่คืนธาตุสี่ อากาศธาตุคืนอากาศธาตุธาตุรู้คือสู่ธาตุรู้ แล้วจิตที่ไม่มีธาตุรู้ปิดบังแล้วมันจะไปไหนได้ล่ะ มันไม่มีที่ไป เพราะไม่มีธาตุรู้พาไป เมื่อจิตไม่มีธาตุรู้พาไป เพราะมันดับความยึดมั่นถือมั่นต่อธาตุรู้แล้ว ที่หลวงปู่ดูลบอกว่าเมื่อพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้เมื่อพบจิตให้ทำลายจิต ความหมายคือตรงนั้น คำว่าทำลายผู้รู้นั้นไม่ใช่ไปทำลายให้รู้มันหายไป ความหมายที่หลวงปู่หมายถึงก็คือทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่อผู้รู้ ทำลายความยึดมั่นถือมั่นต่อจิต เพราะว่าจิตก็ไม่ใช่จิต เมื่อพบผู้รู้ให้สลายผู้รู้เมื่อพบจิตให้สลายจิตจนเหลือแต่ความไม่มีผู้รู้ไม่มีจิตไม่มี สิ่งที่ถูกรู้ไม่มีอาการรับรู้ไม่มี ก็คือคำว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของนั่นเอง ไม่มีใครเป็นผู้ครอบครองไม่มีใครเป็นเจ้าของในเมื่อทุกอย่างไม่มีใครเป็นผู้ครอบครองไม่มีใครผู้เจ้าของ จึงไม่มีใครตรัสรู้ไม่มีใครปล่อยวาง ราคะโทสะโมหะจึงไม่มีใครเป็นเจ้าของ สติสมาธิปัญญาจึงไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ต่างอันต่างมีต่างจริง และต่างอันต่างมีต่างจริงนั้นก็เป็นอนิจจังจริงเป็นทุกขังจริงเป็นอนัตตาจริง เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วถ้ารู้นั้น ก็จะอิสระ ที่เราท่องกันมายาวนานว่าสักแต่ว่ารู้จึงรู้ว่าอาการของสักแต่ว่ารู้คืออาการเช่นไร อาการของคำว่าสักแต่ว่ารู้นั้นเกิดขึ้นจากการฝึกรู้ซื่อๆจนเหลือแต่รู้ล้วนๆที่ไม่มีความหน่วงเหนี่ยวต่ออาการนั่นเองจะเป็นรู้ซื่อๆไม่ต้องการความหมาย ไม่ต้องการความเข้าใจ แต่ต้องการเพียงแค่ ความอิสระจากอาการนั้นๆนั่นเอง ถ้ารู้จะอิสระจากอาการนั้นๆต้องทำลายความหมาย ไม่มีอะไรให้ความหมายก็คือไม่มีสัญญาในความหมายนั้นๆหากเราเรียนรู้ธรรมเพื่อต้องการจะรู้ความหมายและเพื่อจะได้ปล่อยวางนั้น บอกได้เลยว่า ไม่มีวันปล่อยวางได้เพราะการปล่อยวางก็คือปล่อยวางไอ้ตัวที่หมายนั่นเองปล่อยวางสัญญา ปล่อยวางทุกๆอาการจึงหลุดพ้นจากอาการที่ได้กล่าวมาทั้งสิ้นหนึ่งจึงเป็นรู้ที่หลุดลอยแล้ว รู้นั้นจึงหลุดพ้นจากอาการเมื่อรู้หลุดพ้นจากอาการสิ่งที่หลุดพ้นได้ก็คือ จิตที่ซ่อนอยู่รู้นั่นเองนั่นคือ เป็นการเห็นกระแสพระนิพพาน รอวันเวลาที่ธาตุขันธ์นี้ดับมาไหนธาตุรู้ที่อิสระแล้ว ก็สลายตัวเองจิตที่อิสระไปกับรู้มันก็จะไปไหนก็ไปแดนพระนิพพานที่ทุกคนปรารถนากันอย่างยิ่ง นี่คือหนทางของการปฏิบัติเพื่อการเรียนรู้